สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สายก็ได้ คัดสรรผ้าไหมที่สวยงามสมราคามาให้เพื่อนๆได้ชมได้ซื้อนะคะ ใครที่มองหาของขวัญให้กับตัวเอง สักชิ้นผ้าไหมนั้นใส่แล้วดูดีมีเอกลักษณ์ เป็นที่ภาคภูมิใจด้วยก็ไปชมนะคะเผื่อว่าจะสนใจสั่งก็ทักทายมาได้นะคะราคานั้นก็สามารถ คุยกันได้ใส่แล้วสวยใส่แล้วดูดีก็ลองเลือกสักชิ้น สำหรับตัวเองนะคะสีชมพูอมม่วงค่ะก็จะเรียกว่าผ้าไหมอำพรมสามตะกอนะคะสีก็เป็นสีธรรมชาติไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะความยาวก็หนึ่งคูณสองเมตรนะคะราคาก็ สองพัน บาท ต่อรองได้ค่ะ
หรือรอเรือเป็นผ้าโบราณงานสามตะกอ
โอ้โห
ทอสอดโคบหางกระรอกเป็นงานเก่าเก็บงานไหมบ้านพุ่งยืน หนึ่งคูณสองเมตรกว่า
ไหมบ้านทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นงานสามตะกอ
สามตะกอ
เป็นงานโบราณครับชิ้นนี้คลาสสิกมาก แนวโทนโบราณถุงใหญ่ด้วย หนาความหนามาก คุณยายเจ็ดสิบกว่าปีโท
โอ้เจ็ดสิบกว่าปี
ครับ
ชิ้นนี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆเรียกว่าลายตัว เอส โบราณซึ่งคุณยายวัยเจ็ดสิบเป็นคนทอนะคะเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะสามตะกอราคา สามพันแปดร้อย บาทมีความหนาแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ สีชมพูหวานแหววนี้ก็จะเรียกว่าลายปากกาตรอบหรือว่าลายมะเขือนะคะสีก็เป็นสีธรรมชาติยกดอกหกตะกอไหมบ้านแล้วก็ไหมจุนนะคะความยาวสองคูณหนึ่งเมตรอ่าเป็นผ้าที่อ่าเป็นเกรดดีจากบ้านสวายนาแห้วนะคะซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องผ้าไหมเช่นกันนะคะ ขายในราคา สี่พันสองร้อย บาทนะคะ นี้ก็สวยงามมากเลยนะคะ เป็นลายนางสนม ผ้าไหมยกดอกหกตะกอนะคะ มีหน้านางชายคลุยยาวสองคูณหนึ่งเมตรนะคะ เป็นไหมบ้านและก็ไหมจุนนะคะ สีสันสวยงามมากค่ะ ราคาก็ สี่พัน บาทนะคะ สำหรับชิ้นนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะคะ ลายชัดเจน ราคาก็ไม่แพงด้วย เป็นลายประยุกต์โบราณนะคะ สามตะกอ เป็นไหม บ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ ราคาก็ สองพันหกร้อย บาทนะคะ สีสันชัดเจนมากค่ะ สนใจก็ทักมานะคะ ไม่แพงนะคะ ลายขนมปังประยุกต์ สามตะกอ เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ ความยาวก็สองคูณหนึ่งเมตรนะคะ ก็มีความหนามากค่ะ สีสันก็ชัดเจนราคาก็ไม่แพงนะคะ
เป็นผ้าสามตะกอค่ะแต่เขาพิเศษตรงที่เหยียบเหาะเป็นลูกแก้ว
สามตะกออ๋อ อ๋อไหม
ไม้บ้านค่ะตรงนี้
อ๋อไหมบ้านทั้งหมดเลยทั้งพุ่งทั้งยืนนะ
จะจะปกติลูกแก้วจะเป็นห้าตะกอหกตะกอแต่อันนี้สามตะกอ
อ๋อ
คำว่าเหยียบเหาะจะมีดอกเล็กๆข้าง
ผ้าชิ้นนี้ก็จะเป็นผ้าสามตะกอเหยียบเหาะลูกแก้ว เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืน ความยาวก็สองคูณหนึ่งเมตรนะคะ ราคาก็ สองพันหกร้อย บาทก็ไม่แพงนะคะ ก็มีความสวยงามเช่นกันนะคะ ซึ่งสวยงามมากเลยนะคะ ชื่อว่าลายปะการิ เป็นไหมจุนนะคะ ราคาก็ สามพันสี่ร้อย บาท เป็นสีธรรมชาตินะคะ หกตะกอ ความยาวก็สองคูณหนึ่งนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ
อันนี้เป็นไหมสำเร็จ
ไหมสำเร็จ กีตะกอ
สามตะโก
ไหมจุน เรียกลาย ลูกกา
เต็มผืนเลย ลายลายพวกนี้จะมัดยาก มัดเยอะ
อ๋อ มัดเยอะ
สำหรับชิ้นนี้ก็เป็นลายที่ปราณีตแล้วก็แปลกมาก มีการมัดหลายจุดเช่นกันนะคะ เรียกว่าลายลูกกานะคะ สามตะกอ ก็จะเป็นไหมจุนนะคะ ทำยาก ราคาก็ สองพันหกร้อย บาทนะคะ สีสันสดใสสวยงามนะคะเพื่อนๆ มีหลายจุดเลยนะคะที่โดดเด่น สวยงามเช่นกันค่ะ ราคาก็ตกลงกันได้นะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาจ้า สำหรับชิ้นนี้ก็สดใสมากเลยนะคะ เรียกว่าลายตะขอนะคะ สามตะกอ เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ สวยงามมาก เป็นลายที่โดดเด่นแล้วก็สีชัดเจนค่ะ และก็มีความหนามากด้วย สีสวยนะคะ ราคาก็ สามพันสองร้อย บาทค่ะ สวยงามมากค่ะ สีสันงดงามจริงๆนะคะ สดใสมากเลยนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นไหมบ้านชื่อว่าลายหนอนน้อยนะคะ สามตะกอ ไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืน ราคาก็ สามพันสองร้อย บาท มีความหนามากแล้วก็สีสันสดใสด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ราคาก็ต่อรองกันได้นะคะ อยากมีของขวัญให้กับตัวเองสักชิ้นก็สามารถเลือกได้ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ สนใจก็ทักมานะคะ ราคาคุยกันได้ แล้วค่ะเพื่อนๆชิ้นนี้ก็เรียกว่าลายดาวกระจายนะคะ ก็มีความสวยงามเช่นกันนะคะ สามตะกอ เป็นไหมจุนราคาก็ สามพัน บาท สวยไม่แพ้ลายอื่นๆเช่นกันนะคะ สีสันก็ดูเอานะคะ ก็มีความสว่างแวววาวสีออกม่วงบานเย็นนะคะ โดนแดดก็จะสวยงามมากค่ะ สนใจก็ทักได้นะคะ สวยจริงๆค่ะ สวยงามอีกแล้วค่ะเพื่อนๆชิ้นนี้ก็จะเรียกว่าร้อยดาวนะคะ สวยงามมากสีสันที่สดใสนะคะ สายก็อยากจะเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็นว่าสาวน้อยร้อยดาว เพราะว่าสวยงามแพรวๆจริงๆค่ะ ผ้าไหมสามตะกอนะคะ มีหน้านางด้วยเป็นไหมจุนนะคะ ราคาก็ สามพัน บาท สนใจก็ทักทายมานะคะ สวยงามจริงๆค่ะ เป็นไหมจุนนะคะ สดใสสวยงาม สำหรับชิ้นนี้ก็เป็นลายกระทงนะคะ สามตะกอ อ่า เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ ราคาก็อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาท มีความสวยงามและลายก็ชัดเจน อ่า มีความหนาด้วยนะคะ สีสันงดงามด้วย สนใจก็ทักทายมานะคะ ราคาคุยกันได้ค่ะ สวยงามอลังการเช่นกันนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเรียกว่าผ้าโฮลตีนแดงนะคะ ก็จะมีความสดใสสวยงามนะคะ สีแดงใครที่ชอบสีแดงก็เลือกลายนี้นะคะ สายก็ชอบเช่นกันนะคะ ผ้าโฮลตีนแดงราคาก็ สามพันสองร้อย บาท สามตะกอค่ะ ใช้สีเคมี แต่เป็นไหมบ้านนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ เนื้อผ้าละเอียดมาก งดงามค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ใครที่ชอบสีหวานๆก็เลือกสีนี้นะคะ เป็นสีที่หวานมาก เป็นสีธรรมชาติค่ะ จากครั่ง เป็นผ้าโฮลเปราะหกตะโกนะคะ เป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ สีเย็นตาแล้วก็มองแล้วก็สบายตาดีนะคะ สวยงามค่ะ ราคาก็ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าที่สวยงามมากค่ะ แวววาวแล้วก็เย็นตาด้วยสวยงามจริงๆสมราคานะคะธรรมชาตินะคะ เรียกว่าผ้าไหมลายพญานาค มีหน้านางแล้วก็มีชายคลุยหกตะกอนะคะ จากสีธรรมชาติ ผ้าไหมก็จะเป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ ราคาก็ สี่พัน บาทนะคะ สีสันงดงามเช่นกันค่ะชิ้นนี้ก็จะเป็นผ้าโฮลสามตะกอนะคะ สีธรรมชาติ เป็นไหมบ้านและก็ไหมจุนนะคะ ราคาก็ สามพัน บาท ความยาวก็ สอง เมตร สำหรับผ้าโฮลนั้นก็จะเป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ สำหรับผ้าไหมโฮล ราชินีแห่งผ้าไหมนะคะ แต่ว่าราคานั้นก็อยู่ที่ความปราณีตนะคะสำหรับชิ้นนี้ก็ สามพัน บาท สามารถตกลงและคุยราคาได้ค่ะ สนใจก็ทักมานะคะ สวยงามค่ะ นี่ก็จะเป็นผ้าโฮลเช่นกันนะคะ มีความแตกต่างที่ด้านล่างนะคะ จะเป็นสีชมพูเข้มกว่านิดนึง ราคาเท่ากันนะคะ เป็นไหมโฮลสามตะกอ สีธรรมชาติ ไหมบ้านและไหมจุนนะคะ ราคาก็ สามพัน บาทค่ะ สนใจก็ทักทายมานะคะใกล้เคียงกันและก็คล้ายกันนะคะ
สวยๆเลยจ้า ได้นะคะ นะคะสี่ห้าเก้าสี่ห้าค่ะ
ชิ้นนี้ก็สวยงามมากเลยนะคะ เป็นผ้าไหมลายนาคีน้อย อ่ะ สามตะกอนะคะ พื้นเรียบ ความยาวก็ สองเมตรคูณหนึ่งนะคะ เป็นไหมบ้านค่ะ ราคาก็ สามพันสองร้อย บาทนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ อ่า เนื้อผ้านั้นก็หนาเช่นกันค่ะ ลายชัดเจนและก็สวยด้วยนะคะ สนใจก็ทักทายได้ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ ชิ้นนี้ สวยงามอีกแล้วค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเรียกว่าลายกระหนกนะคะ สามตะกอ เป็นไหมบ้านทั้งพุ้งทั้งยืนนะคะ ราคาก็ สามพันสามร้อย บาท งดงามแล้วก็หนาด้วยนะคะ ชิ้นนี้สวยงามจริงๆค่ะ สนใจก็ทักทายมานะคะ ราคาก็คุยกันได้ค่ะ ผืนนี้สุดยอดแล้วก็สวยงามค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเรียกว่าโคมแปด อ่า สามตะกอนะคะ เสริมด้วยหางกระรอก เป็นไหมบ้านทั้งพุ้งทั้งยืนนะคะ ราคาก็ สามพันสามร้อย บาท สวยงามและก็หนาด้วยนะคะ เป็นลายที่งดงามและก็มีความหนาค่ะ อ่า เป็นไหมบ้านทั้งหมดเลยนะคะ ราคาก็ สามพันสามร้อย บาท สวยและก็งดงามมากค่ะ รูปแล้วรูปอีกนะคะ เพราะว่าชอบมาก อ่า ชิ้นนี้นะคะ
กอนะคะ ยกดอกพริกไทย ไหมแท้นะคะ อ่างานหน้านางตีกรอบนะจ๊ะ ลายดอกกุหลาบตีกรอบ กุหลาบตีกรอบนะคะ
ชิ้นนี้ก็สวยงามมากเลยนะคะ เป็นลายกุหลาบ ตีกรอบหกตะกอนะคะ แล้วก็มีชายคลุยด้วย ยกดอกพริกไทยนะคะ เป็นไหมบ้าน ทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ ราคาก็ สี่พันสองร้อย บาท สมน้ำสมเนื้อค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ และก็ผ้าก็มีความหนามาก ลายก็งดงามนะคะ มีชายคลุยแล้วก็เป็นไหม บ้านด้วยค่ะ สนใจก็ทักมานะคะ สวยงามจริงๆชิ้นนี้
นะคะ อันนี้ลายระยะใหญ่ค่ะ รันยูลทมนะคะ ภาษาเขมร เป็นงานสมปักปูมสี่เม็ดนะคะ เป็นงานตีกรอบ งานชั้นครูค่ะ ไหมบ้าน ทอแน่นหนานะคะ ค่ะ อันนี้ลายลายลูกแก้วนะคะ หกตะกอทอยกดอกค่ะ
ตกตะกอทอยก
แล้วก็มัดหมี่ มัดหมี่เขาชื่อรันยูลทมหรือระยะใหญ่ หรือโคมใหญ่นะคะ อันนี้หน้านางนะคะ ใบโพค่ะ ร้อยกว่าลำนะคะ ค่ะ งานไม่มีที่ติเลยนะคะ แล้วถักทอทีละเส้น เรื่องสตาฟสีนี่สตาฟเรียบร้อยเลยค่ะเอฟค่ะ
สี่เมตร
เป็นงานสมปักปูมนะคะ งานโบราณ เหมาะกับการนุ่งโจงกระเบน
โอ้
โจงกระเบน แล้วก็ขัดตัดตัดเป็นราตรียาว ค่ะ หรือนุ่งชายพกหน้านาง หรือพันร่างก็ได้นะคะ ค่ะ อลังการมาก เป็นงานเหมือนกับไฮโซมากๆเลยนะคะ อันนี้อยากนำเสนอค่ะ เพราะว่าสองเดือนค่ะ อันนี้อีกหนึ่งลายนะคะ ที่มีความโดดเด่นไม่แพ้ ไม่แพ้ลายอื่นค่ะ เรียกลายหลงเจียนี่ก็ลายโบราณเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็มีอ่าหน้านางสองชั้นเหมือนกันค่ะ มาจากตระกูลตรงนั้นแหละค่ะ มาจากที่เดียวค่ะ หมู่บ้านเดียวนะคะ สี่เม็ดเหมือนกันค่ะ ชื่อลายหลวงเจียนะคะ
หลวงเจีย
หลวงเจีย หรือดอกลำดวนค่ะ เรียกได้สองอย่าง
อ๋อ
เป็นงานตีกรอบเหมือนกันนะคะ เขาจะตีกรอบค่ะ จะตีกรอบ ข้างล่างนะคะก็จะเป็น อันนี้จะเป็นลายกระหนกค่ะ และนี่จะเป็นทะเลวนนะคะ แล้วข้างๆสีขาวนี่คือสัญลักษณ์ของเขาที่จะตีกรอบ เป็นงานตีกรอบ เป็นงานชั้นครูเลยนะคะ อันนี้ก็สองเดือนออกมาครั้งหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อือหือ
อันนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ อาบน้ำยาทำผ้านิ่มแล้วค่ะ แสกริมนะคะ ค่ะ หกตะกอทอยกดอกค่ะ เขาจะมานูนแบบสวยมากนะคะ และมีความเป็นโบราณค่ะ มีความเป็นโบราณมากค่ะ ค่ะ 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 เราจะอัปอัปเดตลาย